วันนี้เดี๋ยวมาดู เต่ายักษ์สุคาต้ากัน ตรงที่จอดพักรถของฝากไอ้เต่าสะเรนนะ อยู่อำเภอปราสาท ช่วงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ของโซนนก โอ้ยน้องแพะนอนอยู่ แพะแพะ นี่อยู่นี่ โอ้โห เลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว มีหกตัว แพะ แพะ <laughs> นี่ต้นหนวดฤาษี อุ้ย เฮ้ยฝั่งนี้มีกวางดาวด้วย กวางดาวข้างในเป็นนกยูง นกยูง สับปะรดสี เนี่ยกวางดาวอยู่นะ เนี่ยกวางดาว กวางกับนกยูง งวดที่แล้วมายังไม่มีเลย
กวางดาวสวยนะเนี่ย
โถ่กวางดูดิ ดูมันหันหน้ามาอุ้ยสองตัว เมื่อกี้เห็นตัวเดียว
ตัวนี้
ทำไงไปใกล้ได้วะ
ไม่ได้หรอกเขา เขาเลยโหไง
โอ้ยตรงนี้ตัวใหญ่นี่นี่ กวางดาว นี่
ทำไมทำไมเขาไม่ให้เราเดินไปข้างในนู้นหรอ
ตัวเบลเลอร์เลย ฮะ
ไม่ได้เดินไปข้างในนู้นหรอ
ไม่รู้ว่าไม่ให้เข้ามั้ง
ไม่เดินตกแล้ว
นี่นกยูง ดูข้างในนกยูง อยู่ตรงเต่าสะเรน ใครผ่านมาแวะดูได้นะครับ มีสวนสัตว์เล็กๆด้วย <laughs> ข้างในนั่นก็จะเป็นของฝาก ของฝาก ยังไม่เดินเข้าไป ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ช่องขับไปแวะไป เจออะไรก็จะแวะ จอดถ่ายเล่นไปเรื่อย
Took the highs with the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know I now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now.
นี่
Ooh, yeah. Forgive me for whenever I'm getting stressed out. Yeah, yeah.
เต่าตัวใหญ่จัง
Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them.
มันใหญ่กว่า นี้ ก่อน
Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. You can tell me that I'm crazy, that won't even faze me. Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. And I ain't perfect.
ร่มอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นนะฟาง
Took the highs with the lows, I
ฝั่งนี้ อันนี้ที่พ่อมาทำงาน